แห่ทักเรื่องนี้ ใหม่ ดาวิกาทำบุญรับปีใหม่แต่หลุดโฟกัส อีกหนึ่งนางเอกซุปตาร์ที่สวยและโดดเด่นมาตลอด สำหรับใหม่ ดาวิกา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว แอท ดาวิกา อย่างล่าสุดวันนี้ เจ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ทางด้านสาวใหม่ได้ไปทำบุญต้อนรับปีใหม่ โดยโพสต์ภาพเผยบรรยากาศที่ไปทำบุญพร้อมแคปชั่นระบุว่า พาเด็กๆเข้าวัดค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะ แอท ดาวิกาสแตน แอท ดาวิกาชาแนล แอท มาย ดอท มีเดีย ดอท ออฟฟิเชียล งานนี้ก็ต้องหลุดโฟกัสที่ชุดทำบุญของสาวใหม่ที่สวยสง่าสีสดใสเป็นที่สุด จนถูกชมสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว